อีสานพาสวบมื้อนี้สิพามากินสุกี้แอนด์ชาบูจ้า มื้อนี้เฮาได้หัวเชื้อน้ำซุปอย่างดีจากร้านไทยสุกี้แอนด์ชาบู Number One ซุป everywhere DIY วันนี้เราใช้สูตรน้ำดำกระดูกปลา ทางร้านก็จะมีน้ำซุปสาหร่ายด้วยนะทุกคน น้ำจิ้มก็จะเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ด น้ำจิ้มสุกี้ น้ำจิ้มสุกี้ไหหลำ และก็น้ำจิ้มชาบูเอ็กซ์ ร้านนี้เคยได้ผ่านรายการครัวคุณต๋อยนะครับผม อร่อยแน่นอนทุกคน ซื้อครบ 500 บาท ส่งฟรีทั่วประเทศ ของมันต้องมีไว้ทุกบ้านเลยนะทุกคน แซ่บอีหลีกะด้อกะเดือ อื้อหือ น่ากินอ่ะ เนี่ย อื้อหือ อร่อยมากเลยคุณผู้ชม ตักใส่เลย
หม้อฟดเรียบร้อยแล้วนะท่านผู้ชม ดูดิ กุ้งของเรา ลูกชิ้นอันใหญ่ๆ
มีปลาหมึกด้วยท่านผู้ชม
ก่อนอื่นเราต้องลอง
คอก่อนนะ
อ้าย ฮ้อน นี่เลย เห็นไหมท่านผู้ชม กินยากเหลือเกิน จิ้มน้ำจิ้มลงไปเลยจ้า นี่ อื้อหือ เนี่ย ปลาหมึก ซีฟู้ด น้ำซุปกลมกล่อมมาก น้ำจิ้มเขาก็อร่อยมาก อื้อหือ ผัก ครับ ผู้ใดอยากได้หัวเชื้อน้ำซุปนะครับ บ่ว่าจะเป็นน้ำซุปดำกระดูกปลา หรือว่าน้ำซุปสาหร่ายนะครับผม หรือว่าน้ำจิ้มต่างๆ นะครับ สั่งไปได้ที่นะครับผม ร้านไทยสุกี้แอนด์ชาบู นัมเบอร์วัน ได้เลยจ้า เพจที่แท็กไปนั่นแหละจ้า หรือว่ารายละเอียดใต้เม้นต์เลยจ้ะพี่น้อง ซ้ำนี่ครับ กินก่อน กินต่อก่อน ฮ้อน ฮ้อน ฮ้อน